จะปลูกคิ้วไปทำไม แค่สักคิ้วก็จบแล้ว ปลูกไปอ่ะแพงจะตาย การสักคิ้วมันได้ทรงใหม่ก็จริงแต่มันแบนแต่แต่นะ หลายๆเคสสักคิ้วมาท้ายสุดก็มาจบปลูกคิ้วกันทั้งนั้นแหละ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหมอผมชอบหาเรื่องครับ และในครั้งนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องคิ้วครับ มันมีอยู่เรื่องหนึ่งเลยที่ว่าหลายๆ คนมักจะมีความเข้าใจผิดกันนะครับ เกี่ยวกับการปลูกและการสักคิ้วครับ เคยได้ยินมาบ่อยๆเลยครับว่าจะปลูกคิ้วไปทำไม แค่สักคิ้วก็จบแล้ว ปลูกไปอ่ะแพงจะตาย คือต้องบอกว่ามันต่างกันผลลัพธ์มันต่างกันเลยนะครับ และส่วนตัวหลายๆเคสสักคิ้วมาท้ายสุดก็มาจบปลูกคิ้วกันทั้งนั้นแหละนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาเล่ากันครับว่าการสักคิ้วคืออะไร และการปลูกคิ้วมันแตกต่างกับการสักคิ้วยังไงกันบ้างครับ มันเหมาะกับใคร มันมีอะไรยังไงที่แตกต่าง เรามาฟังกันนะครับ สักคิ้ว versus ปลูกคิ้ว เรามาทำความรู้จักกันทีละอย่างเลยครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่สักคิ้วก่อนเลยนะครับ ซึ่งสักคิ้วมันก็คือการฝังเม็ดสีเข้าไปใต้ผิวหนัง เพื่อให้บริเวณนั้นมีสีตามที่เราอยากได้และรูปทรงที่เราอยากได้นั่นเองครับ ไม่แตกต่างกับการที่เราสักลายสักพวกรอยสักตามร่างกายเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันก็จะมีอุปกรณ์และเม็ดสีที่มีความจำเพาะสำหรับการทำณบริเวณคิ้วนะครับผมแน่นอนตัวนี้เจ็บตัวน้อยกว่ากับการปลูกคิ้วแน่นอนนะครับ ผลลัพธ์ที่จะได้มันก็จะได้รูปทรงตามที่ว่าเลย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือช่างสักแล้ว แต่ข้อจำกัดนะครับของการสักคิ้วเลยคือ หนึ่ง สีมันเปลี่ยนแปลงไปตามเวลาได้ ถ้าเกิดเราเลือกเม็ดสีที่ไม่ค่อยดีไม่มีคุณภาพเนี่ยมันอาจจะแตกหรือเปลี่ยนสีจากสีดำๆกลายเป็นสีเขียวหรืออื่นๆก็ได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์มันเลยอาจจะไม่ได้อยู่กับเราในระยะยาวแล้วมันเฟดไปจากเดิมได้ รวมถึงถ้าเกิดใครเกิดไม่ชอบทรงที่เราสักขึ้นมาครับ มีอยู่สองทางเลือกหลักๆเลยนะครับ หนึ่ง รอให้มันสีมันจางไป ซึ่งจะใช้เวลาอีกกี่ปีก็ไม่รู้นะครับผม กับอย่างที่สองไปลบมันออกซะ หนีไม่พ้นการยิงเลเซอร์ครับ ซึ่งการยิงเลเซอร์เม็ดสีต้องบอกว่างานยากงานหินสำหรับสายเลเซอร์เลยนะครับ การยิงเลเซอร์ในการลบรอยสักคิ้วนั้นไม่ได้ยิงครั้งเดียวครับ มันต้องยิงกันแบบซ้ำๆถี่ๆ เพราะว่าตัวเลเซอร์ก็จะสามารถทำลายเม็ดสีเหล่านั้นได้หนึ่งรอบก็จะทำลายได้เท่านี้ก็ต้องรอให้เซลล์เม็ดเลือดขาวมาเก็บกินให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ค่อยมาทำครั้งต่อไปเพื่อไล่ระเบิดเม็ดสีในครั้งถัดๆไปจนจางออกไปเรื่อยๆนั่นเองครับ ส่วนในการปลูกคิ้วนะครับแน่นอนอันนี้ไม่เถียงว่าเจ็บตัวกว่า เพราะว่าเราจะต้องมีการ ฝังรากผมที่เอามาจากด้านหลังศีรษะตรงนี้ลงไปยังใต้ผิวหนังณบริเวณคิ้วแน่นอนยาชามันต้องลงไปลึกกว่าการสักคิ้วที่มันอยู่บนแค่ผิวชั้นตื้นๆเท่านั้นเองนะครับแต่ผลลัพธ์ที่คุณจะได้ครับคุณจะได้คิ้วที่มีเส้นผมหรือเส้นขนจริงๆขึ้นมามันจะเป็นคิ้วใหม่ที่มีวอลลุ่มเมื่อกี้อาจจะลืมพูดไปนิดนึงครับว่าการสักคิ้วมันได้ทรงใหม่ก็จริงแต่มันแบนแต่แต่นะถ้ามันไม่มีเส้นคิ้วอะไรอยู่ตรงนั้นเลยนะครับแต่ถ้าปลูกคิ้วมันมีวอลลุ่มขึ้นมาครับในขณะที่มันสามารถเล็มและตกแต่งได้ถ้าเกิดเราปลูกเอาไว้เป็นทรงนี้แล้ววันนี้อยากจะเล็มอยากจะกันให้เป็นทรงที่มีความตรงฐานตรงอะไรมากขึ้นเป็นตัวอย่างนะครับก็สามารถตัดเล็มปรับเปลี่ยนทรงตามที่ต้องการได้นะครับผมปลูกคิ้วเหมาะกับใคร มีคนไข้หลากหลายรูปแบบเลยครับที่เข้ามาปลูกคิ้วกันครับเริ่มกันตั้งแต่คนที่เดิมไม่มีคิ้วนะครับอันนี้อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของความเจ็บป่วยคือเกิดมาคุณพ่อคุณแม่ให้มาแบบนี้ไม่ว่าจะคิ้วไม่มีบางมากหรือมีมีแค่ครึ่งตัวหรือมีแค่แค่หัวคิ้วแต่หางหายพวกนี้นะครับผมหรือบางคนที่อาจจะมีคิ้วมาก่อนครับแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะมีบาดแผลในรูปแบบต่างๆณบริเวณคิ้วแล้วมันลึกจนไปถึงระดับที่ทำลายรากของขนคิ้วตรงนั้นไปพอแผลปิดแล้วก็ทิ้งเป็นรอยแผลเป็นเป็นรอยทางที่ไม่มีเส้นคิ้วอะไรอยู่ตรงนั้นหรือในบางคนครับที่เกิดโรคในบางอย่างเช่นบางคนมีปัญหาต่อมไทรอยด์ทำงานน้อยกว่าปกติครับในบางคนอาจจะมีอาการคิ้วแหว่งโดยเฉพาะหนึ่งในสามด้านนอกนะครับถ้าเกิดจนถึงจุดที่รักษาจนระดับฮอร์โมนไทรอยด์ในร่างกายสมดุลเป็นปกติไปสักระยะหนึ่งแต่คิ้วก็ยังแหว่งก็สามารถเข้ามาทำการปลูกคิ้วเพื่อให้มีคิ้วกลับมาเต็มเหมือนตอนก่อนป่วยเป็นไทรอยด์ทำงานน้อยได้เช่นกันครับส่วนในคนที่ผ่านการสักคิ้วมาก่อนนะครับก็สามารถเข้ามาทำการปลูกคิ้วได้เช่นกันไม่ว่าจะปลูกทับบนรอยสักเดิมครับเพื่อให้รอยทรงที่เราสักเอาไว้มีเส้นคิ้วขึ้นมากลายเป็นคิ้วที่มีวอลลุ่มขึ้นมาจริงๆครับหรือแม้กระทั่งคนที่ลบรอยสักออกไปหมดแล้วแล้วอยากให้มีคิ้วที่เป็นเส้นคิ้วจริงๆขึ้นมานั้นก็สามารถเข้ามาปลูกคิ้วกันได้เลยครับขั้นตอนการปลูกคิ้ว เราก็ต้องเริ่มตั้งแต่การออกแบบทรงคิ้วที่เราจะทำการปลูกขึ้นมานั่นเองครับอยากได้ทรงตรงทรงโก่งแค่ไหนวาดออกแบบกำหนดพื้นที่ให้เรียบร้อยครับหลังจากนั้นครับก็จะทำการนำเส้นผมณบริเวณด้านหลังบริเวณเดียวกับที่เราปลูกผมนี่แหละนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะมีการเลือกเส้นผมที่มีขนาดเล็กลงไปหน่อยโดยเฉพาะพื้นที่ที่เส้นผมจะอยู่แถวแถวเหนือต้นคอครับหรือว่า ขึ้นมาบริเวณเหนือใบหู แถวแถวชายผมลายผมแถวแถวนี้หน่อยที่เส้นผมเนี่ยมันจะมีขนาดที่เล็กลงไป มันก็จะมีขนาดที่เหมาะกับการปลูกคิ้วครับ รวมถึงต้องมานั่งคัดแยกกันต่อครับว่าเส้นคิ้วแบบนี้ควรจะอยู่บริเวณหัว ตัวนี้จะต้องอยู่บริเวณตัวตรงกลาง หรืออันนี้จะเหมาะกับบริเวณหาง พอเรามีการจัดเตรียมกราฟผมที่จะเอาไปปลูกคิ้วเรียบร้อยแล้ว ก็นำลงไปปลูกปลายทางณพื้นที่ที่เราได้วาดกำหนดไว้ด้วยตัว DHI Implanter ครับ เพื่อที่ว่าการปลูกคิ้วนั้นจะได้สามารถควบคุมทิศทางในแต่ละเส้นที่เราลงปลูกไปได้อย่างแม่นยำและผลลัพธ์จะออกมาเป็นธรรมชาติและอยู่กับเราไปในระยะยาวครับ โดยสรุปนะครับ สักคิ้วกับปลูกคิ้วแตกต่างกันนะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากได้คิ้วเป๊ะด่วนทันใจต้องออกงาน อันนี้แนะนำสักคิ้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะได้คิ้วจริงๆ มีเส้นคิ้วจริงๆ และอยู่กับเราในระยะยาวต้องปลูกคิ้วครับ แม้ว่าการปลูกคิ้วจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่า แต่ผลลัพธ์นั้นจะเป็นธรรมชาติและอยู่กับเราในระยะที่ยาวนานกว่าการสักคิ้วนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าหน้าของคุณโครงหน้าแบบนี้เหมาะกับคิ้วแบบไหน ทรงแบบไหนที่จะช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพนั้นก็สามารถเข้ามาปรึกษากันได้ที่ BEQ Hair Center นะครับ